น้องวิเวียนไปไหนคะ
นี่ไปห้วยค่ะ
วิเวียนจะไปห้วยเหรอคะ ไปด้วยได้ไหมคะ
ได้
โอเค ไปนำเลย
จะได้ไปด้วย
เออไปด้วย แม่ขอตามไปด้วยนะ
โอเคค่ะ
ไปเลยได้เดินนำไปเลย โอ้บ้านวิเวียนมีห้วยด้วยเหรอคะ แล้ววิเวียนเคยมาเล่นไหม เคยไหมคะ
เคย
อ๋อ สนุกไหมคะ
ใครอยู่
โอ้ยมีหมามาเล่นด้วยเหรอคะ หมาชื่ออะไรคะ
อันนุ้ย
ไอ้นุ้ยเหรอ เอ๊ะว้าว บ้านน้องวิเวียนมีลำห้วยด้วย น้องวิเวียนเล่นคนเดียวเหรอคะ แล้วน้องวิเวียน ไม่กลัว น้ำพัดไปเหรอ ไม่กลัว อ๋อ น้องวิเวียนเล่นข้างบนใช่ไหมคะ อะไรล่ะคะคนเนี้ย น้องวิเวียนสนุกไหมคะ โอ้ น้องวิเวียนกำลังทำอะไรคะเนี่ย
นายยัง นายช่วย
ล้างช้อนเหรอคะ ว้าว แล้วทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ตักดิน
ว้าว โอ้ยอันนู้น
<laughs> ไข่นุ้ย จะแย่งซีนวิเวียนใช่ไหม อีกแล้ว ไอ้ไข่นุ้ยน่ารำคาญฮี
อันนู้นนะคะ
ไอ้หนุ่มน่ารำคาญฮี
ว้าว โอ้ยอันนู้น
<laughs> เอ้ยไอ้นุ้ย อันนี้ทำอะไรคะ อธิบายได้ไหมเอ่ย
ทำคือ ให้ด้วยตา
ทำตุ๊กตาเหรอคะ
อ้าว
ตุ๊กตาอะไรคะ
แกจะคุยกัน
ตุ๊กตาผู้หญิง โอ้โห น้องวิเวียนเล่นขนาดนี้ต้องไปอาบน้ำด้วยนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคครับ อันนี้เดียวอ่ะอันนี้เดียวสองนี้ อันนี้เดียว อะไรค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เลยออกมา นี่ นี่ จะหาที่ไหนเจอไหมหาเจอ
โอ้วิเวียนดูดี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 มันกำลังจะลงน้ำน่ะ อุ้ยวิเวียนดีดีมันจะลงน้ำน่ะ ว้าวมันไม่ลงมันไปแล้ว แล้ววิเวียนจะลงน้ำไหม
ไม่ลงครัว
โอ้ยเก่งมากวิเวียนห้ามลงนะคะ ถ้าไม่มีคนอยู่ด้วยวิเวียนห้ามลงนะคะ โอเคไหมคะ
ให้แม่ช่วยพี่เบียน
ให้แม่ช่วยอะไรคะ
อะไรช่วยพี่เบียน
ไม่เอาออกเปื้อน <laughs> วิเวียนบายบายกล้องหน่อย ติดตามวิเวียนด้วยนะคะ
โอเค
สงสารในนุ้ยว่ะ สงสารในนุ้ยว่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำด้วยกันเลยนะรู้ป่ะ อาบนุ้ยด้วยนะ